มีคนนั่งเฝ้าหลับแล้วหนึ่งหลวยฟูหลับแล้วเหรอลูก นั่งเฝ้าแม่นะคะ เรานั่งอยู่ตรงนี้เขาก็จะนั่ง นั่งจนหลับอะค่ะ ฟู น่ารักจังเลย ไปดูหน้าคนหลับหน่อยสิ หลับจริงไหม หลับจริงไหมดูสิ หางกระดิก ยังไม่หลับ โอ้โหยังไม่หลับพลิก พลิกนิดนึง เหยียดขี้เกียจนิดนึง หลับต่อ เย็นสบาย ใช่ไหมลูก สบายสบายนะลูกนะ แล้วต้องถางตรงนี้นี่ฝั่งนี้ ตรงนี้ต้องถางให้มันเรียบ ลูกๆจะได้กลิ้ง กลิ้ง กลิ้ง กลิ้งแบบนี้แบบนี้